สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะอาจารย์จะให้ตัวอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณค่าแรงนะคะ แล้วรวมไปถึงเรื่องของการบันทึกบัญชีด้วยว่าเวลาเราคำนวณค่าแรงเนี่ย ค่าแรงเรารู้อยู่แล้วว่าค่าแรงมันมีอยู่2ลักษณะ ฉะนั้นจะมีค่าแรงขั้นต้นนะคะ แล้วก็ค่าแรงสุทธิ ค่าแรงขั้นต้นคือค่าแรงที่เราต้องจ่ายให้กับพนักงานใช่ไหมคะ ซึ่งค่าแรงขั้นต้นประกอบไปด้วย2ส่วน เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ ใครที่ยังจำไม่ได้กลับไปทบทวนนะคะ EP ตั้งแต่ EP เท่าไหร่เนาะ EP 12 EP 13 EP 14 ไปจนถึง EP 15 นะคะ ส่วน EP นี้อาจารย์ก็จะเน้นที่ตัวอย่างนะ อย่างน้อยเราเห็นตัวอย่างแล้ว เวลาเราคำนวณตัวเลขเราจะได้คำนวณเป็น รวมไปถึงการบันทึกบัญชีนะคะ อาจารย์ขอใช้โจทย์ตัวอย่างข้อนี้ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ข้อ7นะคะ มันจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสหพัฒน์ เป็นบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ทำการผลิตแล้วก็จำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีคนงานในโรงงานทั้งสิ้นจำนวน 10 คน คนงานทุกคนต้องทำงานสัปดาห์ละ 40 ชั่วโมงนะคะ 10 คน คนละ 40 ชั่วโมง ทำงานวันปกติตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาทำงานปกติตั้งแต่ 8 โมงถึงเที่ยง แล้วก็บ่ายโมงถึง 5 โมง ก็คือตามกฎหมายแรงงานนั่นแหละ 8 ชั่วโมง คราวนี้อาจารย์จะมีตัวอย่างเอาแค่คนเดียว ก็คือคุณเอกเนกนะคะ คุณเอกเนกเป็นหนึ่งในคนงานของบริษัท สมมติอาจารย์เพิ่มให้แล้วกันนะ สมมติเอกเนกเนี่ยเขาเป็นพนักงานที่อยู่ในแผนกผลิตละกันนะคะ อยู่ในแผนกผลิตโดยตรง ได้รับค่าจ้างแรงงานอัตราปกติอยู่ที่ 40 บาทต่อชั่วโมง โอเค แผนกแรงงานมีการเก็บรวบรวมข้อมูลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของเดือนสิงหา 59 ดังนี้ นายเอกเนกนะคะทำงาน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ 8 ชั่วโมง อังคาร 8 ชั่วโมง วันพุธพฤหัสศุกร์ตามนี้ แล้วมีล่วงเวลาด้วย ล่วงเวลาก็คือ OT นะคะ แล้วก็มีวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วย จำได้ไหมเมื่อกี้ วันทำงานปกติตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน วันทำงานปกติตั้งแต่วันจันทร์ ไปจนถึงวันศุกร์ใช่ไหมคะ นี่คือวัน ทำงานปกติ แสดงว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ของเขาคือวันหยุด โอเคเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเช็คนะคะ แล้วก็จะมีล่วงเวลาด้วย ล่วงเวลามันจะมีล่วงเวลาที่เป็นของ วันทำงานปกติ นะคะ กับล่วงเวลาที่เป็นของวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ แต่ไอ้88 ตรงเนี้ยมันคือชั่วโมงตั้งแต่ 8 โมงถึง 17 นะคะ 8 โมงถึง 17 แต่ 2 ชั่วโมงอันนี้ก็คือเกิน 17 เป็นต้นไป นะคะ นี่คือ OT อันนี้ถ้าเราจำได้ เรท OT แต่ละช่วง อัตราค่าแรงไม่เท่ากันใช่ไหม ถ้าเป็นชั่วโมง วันทำงานปกติ เวลาปกติ อันนี้ก็คือเรทปกติจำได้เนาะ อันนี้ก็คือน่าจะ 40 ถูกไหม แต่ถ้าเป็น OT มากกว่า 40 แน่ๆ อันเนี้ยมากกว่า 40 แน่ๆ หรือวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดมากกว่า 40 แน่ๆ แล้วก็ 2 ตัวเนี้ย 2 ชั่วโมงในวันอาทิตย์ก็มากกว่า 40 แน่ๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ไปดูโจทย์ก่อน การคำนวณค่าแรงในการทำงานล่วงเวลาให้เป็นไปตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ก็คือกฎหมายคุ้มครองแรงงานมันก็จะมีเรทอยู่ 3 เรท เรทที่ 1 ก็คือในวัน ทำงาน ปกติแต่เกิน เวลา 17.00 น.เป็นต้นไปใช่ไหมอันที่ 2 ก็คือวัน หยุด นะคะ วันหยุด แต่วันหยุดมันจะมีในช่วงตั้งแต่ 8.00 ถึง 17.00 กับเกิน 17.00 เป็นต้นไปนะคะ ถ้าเรทที่เราคิดวันทำงานปกติ ถ้าเรทปกติอยู่ที่ 40 บาทต่อชั่วโมง อันนี้จะกลายเป็น 1.5 เท่า ของ เรทปกติ จำได้เนาะ แต่ถ้าเป็นวันหยุดแต่เวลาอยู่ในเวลาทำงานปกติจะอยู่ที่ 2 เท่า ของเรทปกติ นะคะ ส่วนวันหยุดเหมือนกัน แต่เกินเวลาปกติ อันนี้จะกลายเป็น 3 เท่าของเรทปกติ เรียบร้อยได้แล้ว คราวนี้โจทย์ข้อนี้เขาให้เราทำอะไรบ้าง ข้อนี้คำถามข้อที่ 1 ให้เราคำนวณหาค่าแรงขั้นต้น ของคุณเอกเขนก นะคะ ค่าแรงขั้นต้นมันก็จะมีค่าแรงปกติกับค่าแรงล่วงเวลา โอเคเนาะ อันเนี้ยค่าแรงขั้นต้นก็จะมีค่าแรง ปกติ กับค่าแรงล่วงเวลา นะคะ ข้อที่ 2 ให้คำนวณต่อก็คือคำนวณค่าแรงงานสุทธิ นะคะ ค่าแรงงานสุทธิก็คือเอาค่าแรงขั้นต้นนั่นแหละเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วยรายการหักต่างๆ นะคะ ดูซิโจทย์เขาให้รายการหักมีอะไรบ้าง ถ้าบริษัทจ่ายค่าแรงมีการหักภาษีหน้าที่จ่าย 5% ของค่าแรงขั้นต้น หักเงินประกันสังคม 1.5% ของค่าแรงปกติ ดูด้วยนะ ภาษี 5% ของค่าแรงขั้นต้น ส่วนเงินประกันสังคม 1.5% ของค่าแรงปกติ นะคะโอเค เดี๋ยวเรามาคำนวณ ส่วนข้อที่ 3 ให้บันทึกการจ่ายค่าแรง นะ บันทึกการจ่ายค่าแรงเป็น เงินสดนะคะ เป็นเงินสด โอเค ส่วนข้อที่ 4 ให้บันทึกเหมือนกัน บันทึกการจำแนกค่าแรงเข้างานระหว่างทำและค่าใช้จ่ายการผลิต ถ้าหากว่าการทำงานล่วงเวลา ไม่ได้มีการวางแผนการผลิตเอาไว้ล่วงหน้าโอเคงั้นส่วนของข้อที่3กับข้อที่4มันจะเป็นเรื่องของการบันทึก บัญชี นะคะส่วนข้อ1ข้อ2จะเป็นเรื่องของการคำนวณ โอเคเดี๋ยวเราทำทีละข้อนะคะมาดูข้อ1ก่อน ข้อ1เขาให้เราคำนวณ หาค่าแรงงานขั้นต้น นะคำนวณ ค่าแรงงาน ขั้นต้นโอเคค่าแรงงานขั้นต้นประกอบไปด้วย 1. ค่าแรงงาน ปกติ ใช่ไหมคะค่าแรงงานปกติก็คือค่าแรงที่เราทำในวันทำงานปกติเวลาทำงานปกติย้อนไปคิดให้อาจารย์หน่อย ค่าแรงงานปกติมีทั้งหมดกี่ชั่วโมง วันจันทร์8วันอังคาร8 8 8 8 8 5 40ชั่วโมง เรียบร้อยค่ะได้แล้วงั้นส่วนที่1ค่าแรงปกติ40ชั่วโมง ชั่วโมงละกี่บาทเรทค่าแรงจำได้ไหม เรทค่าแรงเขาให้เรทค่าแรงอยู่ที่40บาทต่อชั่วโมงโอเค40ชั่วโมงนะชั่วโมงละ40บาทต่อชั่วโมงโอเคอ้าวกดเครื่องคิดเลขให้อาจารย์หน่อย4 4 16 1,600 บาท นี่ส่วนที่1นะคะแต่ค่าแรงขั้นต้นไม่ใช่มีแค่นี้ค่าแรงขั้นต้นของเรามีค่าแรง ล่วงเวลาด้วย ถูกไหมคะค่าแรงล่วงเวลาหรือ OT Overtime มีค่าแรงล่วงเวลาอยู่3ช่วงนะคะช่วงที่1ก็คือวัน ทำงานปกติ นะคะกับช่วงที่2ก็คือวันหยุด วันหยุดแต่เวลาของเรามันมี2ช่วงใช่ไหมคะวันหยุดมีช่วงทำงานปกติ 8.00 ถึง 17.00 กับช่วงของวันหยุดเหมือนกันแต่เกิน 17.00 น.เป็นต้นไป นะคะ โอเคเดี๋ยวไปเช็คนะวันทำงานปกติแต่เกิน 17.00 น.เป็นต้นไป เช็คชั่วโมงค่ะกลับไปดู วันทำงานปกติแต่เกินเวลา วันทำงานปกติแต่เกินเวลา4ชั่วโมงโอเค วันหยุดแต่ในเวลาปกติ8กับ8 8 2เป็น16ชั่วโมงส่วนเกินเวลาปกติแต่อยู่ในวันหยุดคือ2ชั่วโมง โอเคเรียบร้อยได้แล้วคราวนี้หาเรทนะคะในวันทำงานปกติแต่เกินเวลา4ชั่วโมงคูณ ช่วยดูให้หน่อยช่วงนี้เราคิดกี่เท่า คิดกี่เท่า คิด 1.5 เท่าของค่าแรงปกติ จำเรทค่าแรงปกติได้ไหม 1.5 เท่าของ 40 บาท เรียบร้อยได้แล้วนะคะหาให้หน่อย 40 คูณ 1.5 เท่า คิดเป็นเงิน 60 บาทต่อชั่วโมง โอเค ได้แล้ว งั้นวันหยุดค่ะ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ แต่อยู่ในเวลาปกติ 6 ชั่วโมง เขาคิดที่กี่เท่า อันนี้คือ 2 เท่า ใช่ไหมคะ 2 เท่า เท่าคือคูณ 2 เท่าของเรทปกติ งั้นได้แล้ว อันนี้ก็คือ 80 บาทต่อชั่วโมง เรียบร้อย ตัวนี้ เหลือตัวนี้ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงคูณ เป็นวันหยุด ใช่ไหมคะ เป็นวันหยุด แต่เวลาเกินปกติ เกินปกติคิดที่ 3 เท่า 3 คูณเรทปกติคือ 40 บาท เรียบร้อย ได้แล้ว 3 คูณ 40 เป็น 120 บาทต่อชั่วโมง โอเค งั้นหยิบตัวเลขพวกนี้ไปคำนวณค่ะ งั้นวันทำงานปกติของเราอยู่ที่กี่ชั่วโมงนะ มี 4 ชั่วโมง ชั่วโมงละ 60 บาท 6 4 24 240 วันหยุด 8 โมงถึง 17 นะคะ มีทั้งหมด 16 ชั่วโมง คูณ 80 บาทนะคะ 16 คูณ 80 เป็น 1,280 แล้วก็วันหยุดแต่เกินเวลาปกติ 2 ชั่วโมง ชั่วโมงละ 120 บาท 120 คูณ 2 ได้ 240 โอเค เรียบร้อย กดให้หน่อยค่ะ ค่าล่วงเวลามีทั้งหมดเท่าไหร่ 240 บวก 1,280 บวก 240 ได้เท่ากับ 1,760 บาท รวมให้อีกที ปึ๊บปึ๊บ ได้ละ เรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นค่าแรงงานขั้นต้นของเราอยู่ที่ 3,360 บาท เรียบร้อย ได้แล้ว ตัวนี้เขาเรียกว่าค่าแรงงานขั้นต้น โอเค นี่ตัวที่1นะคะ ค่าแรงงานขั้นต้น เรียบร้อย ได้แล้ว ต่อมาข้อที่2 ข้อที่2 ให้หาค่าแรงงานสุทธิ ใช่ไหมคะ ให้หาค่าแรงสุทธิ โดยมีภาษี 5% ของค่าแรงขั้นต้น มีเงินประกันสังคม 1.5% ของค่าแรงปกติ อ้าว ไปคำนวณค่ะ ข้อ2นะคะ ข้อ2 ให้คำนวณหา ค่าแรงงานสุทธิ ค่าแรงงานสุทธิ ค่าแรงงานสุทธิเกิดจากค่าแรงงานขั้นต้นนะคะ แล้วก็หักด้วยรายการหักต่างๆ โอเค อาจารย์มาร์กไว้เฉยๆ มาช่วยอาจารย์คิดหน่อย ค่าแรงงานขั้นต้นเท่าไหร่ ค่าแรงงานขั้นต้นเท่าไหร่คะ หาไว้ยัง หาไว้แล้ว นี่ไง ตัวนี้ งั้นหยิบมาใช้ได้เลยค่ะ 3,360 บาท รายการหักต่างๆ เมื่อกี้จำได้ อันที่1นะคะ ภาษีเงินได้ หักณที่จ่ายนะ ภาษีเงินได้หักณที่จ่าย 5% 5% ก็คือ 5 ส่วน 100 5 ส่วน 100 5% ของค่าแรงงานขั้นต้น ค่าแรงงานขั้นต้นก็คือ 3,360 บาท เรียบร้อยได้แล้ว อ้าว กดให้หน่อย 5% ของ 3,360 ได้ 168 นะคะ นี่คือรายการหักตัวที่1นะ รายการหักตัวที่2 เงินประกันสังคม เงินประกันสังคม เงินประกันสังคมเขาคิดที่ 1.5% ของค่าแรงปกตินะคะ เงินประกันสังคมเวลาเขาคิดอ่ะ เขาไม่ได้คิดที่ค่าแรงขั้นต้นนะ เขาจะคิดที่ค่าแรงปกติเฉยๆ ไม่รวม OT นะคะ อันนี้คือเป็นเงื่อนไขด้วยนะ เป็นกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คดีๆด้วย 1.5% ของค่าแรงปกติ ค่าแรงปกติจำได้ 1,600 โอเค หาให้หน่อย 1,600 คูณ 1.5% ได้ 24 บาท เรียบร้อยค่ะ ได้แล้ว อ้าว รวม2ตัวให้หน่อย 168 ได้ 192 นะคะ 192 แต่รายการนี้ต้องเอามาหัก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราตัวนี้ตั้งลบ อันนี้ลบนะ ลบด้วยรายการหักนะคะ เพราะฉะนั้นได้แล้วค่ะ ลบ 3360 ได้เท่ากับ 3,168 บาท นี่ อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้น ค่าแรงงานสุทธิ เท่ากับ 3,168 บาท เรียบร้อยได้แล้ว ตอบคำถามข้อที่2นะคะ คราวนี้มาดูส่วนการบันทึกบัญชีค่ะ บันทึกบัญชีข้อ3กับข้อ4 บันทึกบัญชีข้อ3 ให้บันทึกค่าแรงนะ บันทึกบัญชีค่าแรงว่าค่าแรงทั้งหมดของนายเอกเนกเนี่ยเขามีค่าแรงเท่ากับเท่าไหร่นะ แล้วเขาจ่ายเงินให้กับนายเอกเนกจริงๆอ่ะเท่ากับกี่บาท รายการที่3 บันทึก ค่าแรงงานนะคะ อันนี้คือของนายเอกเขนก นายเอกเขนก โอเค บันทึกค่าแรงง่ายมาก เดบิต บันทึกเข้าบัญชีค่าแรงงานนะคะ ค่าแรงไม่ต้องคิดมากเลย ค่าแรงคือค่าแรงขั้นต้นที่เกิดขึ้นที่เขาควรจะได้คือ 3,360 คือตัวนี้ 3,360 นะคะ แต่จะได้เป็นเงินสดกี่บาทนั้น เดี๋ยวกลับไปดู เดบิตค่าแรงเรียบร้อย เครดิต มีภาษี ใช่ไหมคะ ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายนะคะ ค้างจ่าย อันนี้กรณีที่เขาตั้งเป็นค้างจ่ายไว้ก่อนนะคะ ค้างจ่ายเท่าไหร่เมื่อกี้คำนวณ นี่ไงตัวนี้ใช่ไหมคะ 168 บาท เรียบร้อย มีอีกเงินประกันสังคม ถ้ายังไม่จ่ายตั้งค้างจ่ายไว้ก่อนนะคะ ค้างจ่ายเท่าไหร่ 24 บาท เรียบร้อยได้แล้ว เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือที่จ่ายเป็นเงินสดให้นายเอกเขนกจริงๆ ก็เอา 3,360 ลบด้วย 2 ตัวนี้นะคะ หรือเราคำนวณไปแล้วเรียบร้อย จ่ายให้เขาจริงๆ 3,168 บาท เรียบร้อยได้แล้วนะคะอธิบายรายการซะหน่อย บันทึกค่าแรงงานนะคะ ของนายเอกเขนก เรียบร้อยได้แล้ว โอเค เสร็จ แต่อย่าลืมว่าเวลาเราลงรายการพวกนี้นะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างแค่คนเดียว แต่ในความเป็นจริงเวลาเราจ่ายค่าแรง เราจ่ายค่าแรงแค่คนเดียวไหม ไม่นะคะ แปลว่าสุดท้ายอ่ะ เราอาจจะต้องไปรวบรวมทั้งหมดเลย อันนี้คือแค่ของนายเอกเขนกคนเดียวนะ ตัวเลขเนี้ยของเอกเขนกคนเดียว แต่เวลาเราทำจริงๆ จำนวนคนงานมีทั้งหมด 10 คน เราก็ต้องเอาค่าแรงของทั้งหมด 10 คนมารวมบันทึกบัญชีตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องให้ครบทุกคน ถูกไหมคะ ภาษีก็ต้องเป็นภาษีที่เราต้องหักหน้าที่จ่ายให้ครบทุกคน เงินประกันสังคมก็เช่นเดียวกัน แล้วส่วนที่เหลือที่จะไปจ่ายเขาอ่ะ ก็เช็คตัวเลขนะคะ เรียบร้อยได้แล้ว รายการสุดท้าย รายการที่ 4 นะ รายการที่ 4 รายการที่ 4 เป็นการบันทึกจำแนกค่าแรง จำแนกค่าแรงเข้างานระหว่างทำและค่าใช้จ่ายการผลิต ในโจทย์เขากำหนดว่าถ้าการทำงานล่วงเวลาไม่ได้มีการวางแผน แสดงว่าไอ้เคสเนี้ยมันจะมีอยู่ 2 กรณี จำได้ไหมที่อาจารย์สอน EP แล้วที่แล้วนะคะ มันจะมีแบบ OT คือมองขาดอะเห็นลูกค้ามาปุ๊บ โอ้ยงานเนี้ยต้องทำงานล่วงเวลาแน่ๆ วางแผนเอาไว้ล่วงหน้านะคะ แต่กับอีกกรณีหนึ่งโหยเครื่องจักรมันเสีย เฮ้ยคนงานป่วย เอ้ยคนงานไม่สบาย ขายไปเยอะนะทำให้การทำงานไม่เป็นไปตามแผน ก็คืออาจจะไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า แต่ต้องทำงาน OT นะคะแต่ต้องทำ OT OT เพราะว่าเหตุสุดวิสัย เครื่องจักรเสียนะคะ เกิด เหตุไฟไหม้อะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็แล้วแต่นะ คือมีเคสแหละ คราวนี้อาจารย์จะแยกออกเป็น2กรณีนะคะ งั้นข้อที่4กรณี อาจารย์ขอใช้เป็นกรณีที่1ก่อนละกัน กรณีที่1 ถ้าการทำงานล่วงเวลา การทำงานล่วงเวลา เป็นแบบ มีการวางแผนแล้วกันนะคะ มีการวางแผน เอาไว้ล่วงหน้า มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า คือรู้อยู่แล้วว่าต้องทำ OT แน่ๆนะคะ อยู่ในแผน งั้นการบันทึกบัญชีของอาจารย์น่ะไม่ยากค่ะ บันทึกค่าแรงตัวนี้เข้างาน ระหว่างทำได้เลยโดยตรง นะ ค่าแรงเกิดขึ้นเท่าไหร่ล่ะ 3,360 เข้างานระหว่างทำ เครดิตก็บันทึกค่าแรง เข้างานระหว่างทำ 3,360 บาท เรียบร้อย นะคะ แล้วเนี้ยสังเกตว่าในเอกเขนกนะเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่าง คืออาจารย์บอกว่าในเอกเขนกเขาอยู่ในแผนกผลิตนะ ถ้าเขาอยู่ในแผนกผลิตแน่นอนเราสามารถที่จะระบุได้โดยตรงว่ามันคือต้นทุนที่เกิดขึ้นในกระบวนการของการผลิตสินค้าชนิดนี้ เราบันทึกเข้างานระหว่างทำได้เลยโดยตรง แต่ถ้าสมมุติว่านายเอกเขนกไม่ได้อยู่ในแผนกผลิต นะเช็คดีๆ ถ้าไม่ได้อยู่ในแผนกผลิต เรายังไม่เอาเข้างานระหว่างทำ แต่เราจะบันทึกเข้าค่าใช้จ่ายการผลิต สังเกตนะ บันทึกเข้าบัญชีไม่เหมือนกันนะคะ กระบวนการมันไม่เหมือนกัน แต่นี้อาจารย์ให้เคสว่านายเอกเขนกอยู่ในแผนกผลิตสินค้าโดยตรง เรียบร้อยได้แล้ว นี่คือกรณีที่1 มีการวางแผน นะคะ OT มีการวางแผน คราวนี้มาดูกรณีที่2บ้างนะ กรณีที่2นะคะ กรณี ที่ การทำงานล่วงเวลา ไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า โอเคถ้าไม่ได้วางแผน นะคะ บันทึกบัญชียังไง มา การบันทึกบัญชี เดบิต เดบิต การบันทึกเข้างานระหว่างทำนะคะ การบันทึกเข้างานระหว่างทำเราจะบันทึกเข้าตามจำนวนชั่วโมงที่เราผลิตสินค้าด้วยเรทอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตปกติ ฟังดีๆนะ การบันทึกเข้างานระหว่างทำนะคะ เราจะบันทึกเข้านะด้วยเรทปกติตามชั่วโมงที่เขาทำงาน งั้นกลับไปเช็คค่ะว่าชั่วโมงในการทำงาน เขามีจำนวนชั่วโมงทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คูณด้วยเรทปกติ อาจารย์ขอกลับไปที่โจทย์ ชั่วโมงการทำงานปกติ 40 ใช่ไหมคะ แล้วก็มีล่วงเวลาด้วย 4 ชั่วโมง อาจารย์บวกตรงนี้ 40 บวก 4 วันเสาร์วันอาทิตย์อีก 16 แล้วก็มีอีก 2 บวกให้อาจารย์หน่อย 40 บวก 4 บวก 16 บวก 2 เป็น 62 ชั่วโมง แสดงว่าทั้งหมดตอนนี้เรามีจำนวนชั่วโมงอยู่ 62 ชั่วโมง เราจะคูณด้วยเรทปกติคือ 40 บาทต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เกินออกมา ส่วนที่เกินออกมาจากค่าแรงปกติเราจะถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตนะ มันก็จะคูณกับไอ้ตัวเรทที่มันเกิน อย่างเช่น อาจารย์บอกเรทปกติของอาจารย์อยู่ที่ 40 บาทใช่ไหม แต่พอวันธรรมดา อาจารย์จะมี 1.5 เท่า ไอ้ 1 เท่าคือเรท 40 แหละ แต่จุด5คือส่วนที่เกิน นึกออกไหมคะ มันไอ้ส่วนที่เกินก็คือตามจำนวนชั่วโมงที่มันเกินแค่นั้นนะคะ ก็คือคูณจุด5ตัวที่ 1 กับส่วนของวันเสาร์วันอาทิตย์ วันเสาร์วันอาทิตย์มันก็เกินเรท ก็คือเราใช้เรทที่ 2 เท่า แต่ไอ้1แรกอะ 1แรกคือ 40 ส่วนที่เกิน 1 เท่าที่เหลือ มันก็จะกลายเป็นเรทที่เกินนะคะ กับส่วน 2 ชั่วโมงที่เป็นของวันเสาร์วันอาทิตย์ มันเป็น 3 เท่า แสดงว่ามันเป็นเรทปกติอยู่ 1 ชั่วโมง ส่วน 2 ชั่วโมงที่เกิน ส่วน2 เท่าที่เกิน มันก็จะกลายเป็นเรทที่เกิน คราวนี้เพื่อให้มันง่ายต่อการคำนวณนะคะ เมื่อกี้เรากดไอ้ตัวจำนวนชั่วโมงได้ 40 บวก 16 บวก 4 บวก 2 นะคะ แล้วก็คูณด้วยเรทปกติคือ 40 บาท 62 คูณ 40 ได้ 2,480 บาท โอเค เรียบร้อยได้แล้ว แต่อย่าลืมว่าค่าแรงของเรามีกี่บาทนะ ค่าแรงของเราอยู่ที่ ย้อนไป 3,360 นะคะ 3,360 แสดงว่าเครดิตเราโอนค่าแรงงาน เข้างานระหว่างทำนะคะ 360 มันจะมีส่วนที่เกินเช็คให้อาจารย์หน่อยส่วนที่เกินเป็นเท่าไหร่ เอา 3360 ตั้งแล้วก็ลบด้วย 2480 เท่ากับ 880 บาท ตัวนี้เราจะถือว่าเป็น OT นะคะ ส่วนที่มันเกินจากเรทปกติ เราจะบันทึกเข้าค่าใช้จ่ายการผลิต เรียบร้อยได้แล้ว นี่ก็เป็นตัวอย่างของการบันทึกบัญชีนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าไม่มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าใช่ไหมถ้าไม่มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแสดงว่าเราต้องเลือกใช้กรณีของการบันทึกบัญชีตัวนี้นะคะไม่มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าสังเกตง่ายๆถ้าวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าบันทึกเข้างานระหว่างทำได้เลยเต็มที่ใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีการวางแผนเอาจำนวนชั่วโมงทั้งหมดนะคะที่มีคูณด้วยเรทปกติ ส่วนที่เกินที่เหลือบันทึกเข้าค่าใช้จ่ายการผลิตแค่นั้นเองโอเคงั้นในส่วนของบทที่ 4 อาจารย์ก็ขอจบที่ EP นี้นะคะ EP 16 ไปเจอกัน EP หน้าก็คือบทที่ 5 นะบทที่ 5 จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะสวัสดีค่ะ